เหมือนนโยบายการแจกเงินหมื่นให้กับผู้สูงอายุซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มต่อไปที่จะได้เงินหมื่นเนี่ยตอนนี้ก็ข้อมูลอย่างสวิงไปมานะวันแรกคุณทักษิณบอกอายุ60ปีขึ้นไปคุณได้เงินหมืน่นคุณพิชัยบอก60ปีแต่เป็น60ปีที่ขาดสภาพกล้องก็ไม่รู้เอาอะไรมาวัดว่า60ปีขาดสภาพกล้องนี้เป็นแบบไหนแล้วก็วันนี้ล่าสุดคุณเผ่าภูมิรัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะมีการเสนอให้ตั้งแต่ อายุ50ปีหรือ60ปีและจะต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเท่านั้นเอาละสิถ้าเป็นไปตามนี้จริงๆนี่แล้วคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนทำยังไงคุณเผ่าคุณบอกไม่เป็นไรเพราะคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนคนที่ตกหลน่นคนที่ยังไม่ได้หรือคนที่ลงทะเบียนไม่ทันผ่านแอปทางรัฐกำลังจะมีการเปิดให้ลงเร็วๆนี้ทีนี้ รอฟังที่ประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจวันที่19พฤศจิกฤษายนถึงจะได้ไฟนอดน,นะตอนนี้ข้อมูลมันยังสวิงไปสวิงมาแต่ถ้านำข้อมูลส่วนใหญ่ของทั้ง3-4คนที่ให้ข้อมูลมานะเอาที่ตรงกันก่อนตรงกันก่อนก็คือว่า 1. ผู้สูงอายุน่ะแหละก็จะเป็นกลุ่มต่อไปที่จะได้แต่จะเป็นอายุ50ปีหรือ60ปีขึ้นไปอยู่ที่ที่ประชุมวันที่19นะแล้วก็จะได้เป็นอะไร ได้เป็นเงินสดได้เมื่อไหร่ได้เป็นของขวัญปีใหม่ก็อาจจะปลายปีหรือต้นปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าก็จะได้เป็นเงินสดไปเอาไว้ใช้จ่าย